ข้าวหมดแล้วนะ ข้าวหมดแล้ว
เอาลำมาแกะเทดู
เลี้ยงปลา เลี้ยงปลาเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ได้เดี๋ยวมาบดให้ละเอียด บอกแล้วซื้อมีตัวบด
เดี๋ยวบดอีกนะ
กว่า
บดได้อีกเดี๋ยววันนี้บดได้
แล้วออกมาเนียนกว่านี้
อ่าอันนี้อันนี้เป็นลำหยาบเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา เลี้ยงหมูเดี๋ยวต้องบดบดให้ละเอียดเดี๋ยวบดให้บดลำ อ่ะเทเลย
ละเอียดเลย
อ่ะอันนี้เลี้ยงหมูได้ละ
ปลาพอดีเลยปลา
ข้าวคัดนะครับรุ่นนี้มีตะแกรงคัดข้าวด้วยครับ นี่เป็นข้าวรวมข้าวครึ่งท่อนครับ นี่ข้าวปลายนะครับ ได้ข้าวสารสามอย่าง ข้าวคัดข้าวรวมข้าวปลาย ลำหยาบออกมาจากเครื่องนะครับไม่มีแกบนะครับบดลำหมด เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาได้ อันนี้เป็นลำละเอียดที่บดแล้วนะครับรุ่นนี้มีหัวบดในตัว บดแล้วเลี้ยงหมูได้เลย นี่เป็นเศษฟางรุ่นนี้มีตะแกรงร่อนข้าวเปลือกก่อนสีนะครับ แยกฟางแยกหิน ได้ทั้งหมดหกอย่างนะครับ